ค่ะ อันนี้เฮาสิมาแล่เนื้อปลานะคะ เพราะว่าเฮาสิเอาเนื้อเพิ่นน่ะ ไปเฮ็ดลาบนะคะ ค่ะ อันนี้เฮาสิเป็นปลาตัวน้อยเนาะ เฮาก็สิเอาไปต้มนะคะ ก็บางๆ ก่อนเนาะ เพราะว่าปลาอันเนี้ยก้างมันหลายค่ะ บางซะก่อน อันนี้เป็นการฟักเนื้อปลาตะเพียนนะคะพี่น้อง ก็สิใส่พร้าอันนี้ล่ะ ฟักโลด พร้ามันคมดีค่ะ ค่ะ อันนี้มันคือเครื่องต้มปลาของเฮานะคะ มื้อนี้ก็จะเฮ็ดต้มปลาแล้วก็เฮ็ดลาบปลาตะเพียนนะคะ เฮาสิต้มส่วนของหัว ส่วนของโตที่เฮาบ่ได้ใส่เนื้อมันนี่ค่ะ อ่ะ ไป เดี๋ยวต้มก่อนเลยเนาะ อันดับแรกนะคะ อันนี้เป็นเครื่องกับข้าวของเฮาเช้านี้นะคะ อุปกรณ์สิมีหยังแน่นะคะ วัตถุดิบเพิ่นก็สิมีข่านะคะ มีข่าใส่ลงไปเลย ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะ เครื่องต้มยำเฮานี่แหละค่ะ ใบมะกรูดกัน โอเค ค่ะ ตอนนี้เครื่องเฮากะหม้อฟดเรียบร้อยแล้วนะคะ จากที่เฮาใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดลงไปนะคะ ตอนนี้พร้อมที่จะใส่เนื้อปลาลงไปนะคะ ลืมค่ะ อันนี้มะขามเปียกเนาะ บ่ใส่หลายเนาะ บ่มักส้มปานใด แต่ใส่เพราะให้มันมีความกลมกล่อม แล้วก็มันบ่คาวนะคะ อ่ะ ปิดฝารอมันสุกนะคะ วันนี้เฮาไปเตรียมเครื่องเฮ็ดลาบเลยค่ะ สุกเรียบร้อยนะคะ อันนี้แล้วแล้วเนาะ ต้มปลาเฮา โอเค บัดนี้เฮาไปเฮ็ดลาบนะคะ สุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาเอาหม้อต้มน้ำซุปปลาไว้นี่เนาะ เดี๋ยวเราจะทำลาบต่อนะคะ ทีนี้ ค้างกระทะ ทำลาบต่อค่ะ มาเลยค่ะ งั้นจะเอาน้ำต้มปลานี่นะคะ เอาน้ำต้มปลาของเราเนี่ยนะคะ เอาไปคั่ว เอาไปคั่วเฮ็ดลาบเนาะ มันจะได้นัวๆ ค่ะ อ่ะ เอาส่ำนี้ก่อน ถ้าหม้อฟดนะคะ ถ้าน้ำฟดแล้วเราก็เอาเนื้อปลาลงไปเลยเนาะ คั่วปลาก่อน คั่วปลาให้มันสุก ใส่ข่าลงไปดับกลิ่นคาว ใบมะกรูดค่อยใส่ทีหลังก็ได้ แล้วก็เป็นตะไคร้ที่หั่นแบบฝอยๆเนี่ยจักหน่อย ฝอยแบบบ่งามนะเนี่ย แล้วก็ประมาณนี้แหละค่ะ หรือสิหั่นแบบละเอียดก็ได้เนาะ แต่มักแบบนี้ แล้วแต่คนมักนะคะ เอาลงไปคั่วนำกันมันจะได้บ่คาว มันแน่นเด้งดึงดีแท้ ระหว่างนี้ก็ใส่ตัวนี้ลงไปนำก็ได้ แล้วจั่งเอาออกทีหลัง หรือบ่เอาออกก็ได้ อยากกิน กินโลด เดี๋ยวเราไปปรุงกันนะคะ ได้แล้วค่ะ ค่ะเลย อ่ะ เครื่องที่จะใส่เนาะ ก็สิมี อันนี้เป็นหอมแดงซอยนะคะ แล้วก็มีผักหอมป้อม ผักหอม แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ หรือว่าผักหอมเปรย์บ้านเฮานะคะ ใส่ลงไปเลยดีกว่า ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย ใส่ผักลงก่อนเนาะ อันนี้เป็นใบมะกรูดที่แอมหั่นนะคะ ใบมะกรูดที่หั่น อันนี้ค่ะ โอ้ ผักหลายขนาดเลยอะ บ่เป็นหยัง เดี๋ยวมันก็ยุบค่ะ ใบมะกรูดก็บ่ได้เอาออกเลย ใบมะกรูดที่เอาลงไปคั่ว สมุนไพรค่ะ กินลงไปเลย อ่ะ จะใส่พริกเนาะ พริกขั่วเนาะ ใส่ลงไปเลย ใผมักเผ็ดก็ใส่หลาย บ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลายเด้อ ใส่หอม ใส่หลายก็หอมเนาะ เอาสัก 2 ช้อนพอค่ะ ใส่น้ำปลาจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าน้ำซุปมันได้อยู่แล้ว ผงนัว ใส่น้อยแซ่บหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยก็แซ่บหลาย ใส่หลายก็แซ่บหลาย เอานิดนึงพอ เอาบ่ใส่เลยก็อาจจะแซ่บอยู่ แต่ก็สิบ่สุดใจ อันนี้ล่ะ ซอยทำให้ชูรส โอ้ย หก หก คนก่อนเด้อ มันสิใส่มะนาว เพราะแอมบอกแล้วว่าแอมบ่มักมะนาวอะ แต่ก็สิใส่ เพื่อให้มันเป็นลาบ ใส่มะนาวนะคะ ประมาณเกือบหน่วยหนึ่งพุ่นละ พอบ่พอหน่วยหรอก เอาแค่ 2-3 กีบ อ่ะชิมบัดนี้สิชิมให้เบิ่งเด้อ ชิมก่อนนะคะว่ารสชาติถูกใจปากหรือยัง เสร็จแล้วไปกินกันเลยค่ะลาบปลาตะเพียนคุณนะ ไป
แอมมารี่แอมมารี่พี่เอาถั่วมาให้
ฮะอ๋อมาค่ะมาพี่สวัสดีค่ะพี่
โอ้ยมื้อนี้เฮ็ดอีหยังกินเป็นแต่แซ่บแท้
มา กินน้ำกันกินน้ำกัน
โอเคได้เลย
แต่ว่าต้อง social distancing
Social distancing เอ
ไกลๆนะ1 เมตรล้างมือพร้อมนะคะล้างมือให้ครบ 7 ขั้นตอนนะคะคุณพี่
โอเคจ้ะ
อ่ะเชิญเชิญค่ะหนูทำไว้เยอะเลยกินผู้เดียวบ่หมดอยู่แล้วเพิ่นเอามาถั่วครัวมาให้ค่ะ ข้างๆห้องนี่แหละอ่ะเชิญเชิญพี่หนูหาซ้อนไปด้วยต้องเน้น social distancing นะคะช่วงนี้นะคะ อ่ะคุณพี่นั่งตรงนั้นนะคะ
โอ้ยทีหลัง
โอ้ยควันไฟควันไฟ
เออ เออโอ้ย
อ่ะ อ่ะน้องสินางวันนี้ นั่งได้อยู่บอกเหือนหอมเด้อเหือนหอมเด้ออันนี้กับเคียงค่ะพี่ต่อเพิ่นเอาเพิ่นเอ็ดมาให้เดี๋ยวนี้นะต้องขอบคุณเพิ่นนะ ของสมนาคุณจากเพิ่นนี่อันหามีที่เพิ่นก็รับให้แบบอย่างดีเพราะว่าหูจักว่าเฮาสิลาบปลา
Yeah.
มื้อนี้ก็เลยเอาถั่วมาให้อีก จังหวะดีค่ะลาบปลาแล้วพอดีส่วนพี่เพิ่นกินข้าวนำไปพี่กินข้าวกินเลย อันนี้ผักที่เราจะกินมื้อนี้นะคะอันนี้ฮ้องว่าอย่างเหรอผักแค่ป่าเนาะผักแค่ป่ากะลวกก็ได้บ่ลวกก็ได้เนาะกินแบบบ่ลวกนะคะแล้วก็มีมะกะถินมียอดกระถินไปเก็บตามข้างหัวนี่แหละค่ะมาแต่งไปซื้ออยู่ตลาดนะคะอันนี้กะถั่วซื้อมาอันนี้ซื้อมามะเขือนี่ปลูกค่ะอยู่ทางใต้อ่ะเดี๋ยวจะไปเก็บผักเพิ่มเพราะว่าเบิ่งละกินกับพี่ต่อ2 คนแอมกินผักหลายเดี๋ยวสิหาผักเพิ่ม มาเบิ่งมาเบิ่งอันนี้เป็นผักที่แอมปลูกไว้นะคะ อันนี้ใบมะตูมซาอุค่ะ ใบมะตูมซาอุ หากินได้เนาะ กินแบบนี้ละค่ะ ผักข้างระเบียง โอ้ยกล้วยไม้กำลังออกคุณนะงามงามคุณนะ นี่กล้วยไม้นะคะ
กล้วยไม้กินบ่ได้
ยอดอัน ผักบุ้งกินอยู่บ่พี่ต่อผักบุ้ง
กินได้อยู่
ผักบุ้งผักบุ้งนี่กับปลูกผักสะระแหน่เอาไปตกแต่งจานให้มันงามก่อนเด้อ ปลูกไว้หลายๆผักอยู่ค่ะเดี๋ยวถ้ามีเวลา เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งต่อกิน สดๆจากต้นค่ะ อ่ะอันนี้ ผักอันนี้หนูปลูกเองเด้อพี่ตอนี่นี่นี่ ผักบุ้งปลอดสารพิษนะจ๊ะอันนี้ก็ใบมะตูมฮ้องมะตูมซาอุค่ะ
จ้ะ โอ้ยคืองามหลาย
กินเป็นอยู่บ่ผักอันนี้
กินเป็น
กินเป็นผักอันนี้เด้เคยกินอยู่บ่
โอ้กินเป็นประจำ
ประจำอ่ะโอเคอันนี้เด้
จ้ะ อันนี้ขม
ขมบ่กิน
จ้ะกินอยู่
เขาลวกเนาะส่วนใหญ่เขาลวกเนาะ
อ่ะ ลวกได้
สดสดก็น่าจะได้เคยเห็นเขากินอยู่กับกินอ่ะมาแตงตอนใหญ่อะนะมักของใหญ่
โอ้สวงขาด
โอเค <laughs> กินค่ะกิน
เอาเลยเด้อ
Social distancing อยู่นะคะ
ล้างมือเรียบร้อย
โอเค อยู่ไกลกันอยู่เนาะ
ได้
อย่าตะโกนใส่กันมาก เดี๋ยวมันจะพ้งหากัน
โอเคจ้ะ
นะเริ่มค่ะ กินเลยค่ะ
ต้องอีบอก
อ๋อ
บ่ ต้องปอกไว้บอก
ก็ปิด เออ จริงๆมันก็ต้องปิดปากนั่นแหละ
เอออีบอก
ปิดปากมันกินบ่แซ่บอะ
โอเค
อนุโลมอนุโลมมื้อนี้อนุโลมกินกิน
ได้เลย จ้ะ
ข้าวนึ่งมื้อเช้าค่ะ แข็งอยู่บ่ข้าวอะ แข็งอยู่นะจักหน้อย ลองชิมมึงดูลาบปลาอีสานเป็นยังไง พี่เคยกินลาบปลาอีสานไหม
จ้ะ
เคยบอกพี่ไทยเอ็นให้กิน
ไปซื้อเอาอีก
ลาบปลาอีสานนะ
จ้า
มีบอก
อ๋อก็ไปต่างจังหวัดเด็ก
แล้วเจ้าอยู่ภาคเหนือแม่นบอก
ก็ไปเที่ยวมั่งแหละ
อืม
นะ ไปน้ำมู
แม่นอยู่
จ้ะ ธรรมดา
อันนี้ต้อง
จ้ะ
แม่นบอกเปิดร้านได้อยู่บอก
ได้
อีหลีบอก
สบาย
มีคนซื้ออยู่บอก
โอ้ลุบลุบ
<laughs> อีหลีกว่า ส้มน้องเกินไป
แล้วอีหลี